เขาทำเป็นชุดเป็นชุดไว้นะคะ ใครมาถึงอยากได้ก็หิ้วเอาเลย สะดวกสบายหิ้วเอาน้ำขนมจีนแล้วก็ไปเอาผัก นี่ขนมจีนเขาก็ชุดหนึ่งก็ เกือบโล สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะค่ะ วันนี้คุณป้าขาเลาะพาคุณผู้ชมมาเที่ยว ตลาดนินจา อมตะนครชลบุรีนะคะ มาดู อาชีพค้าขายมาดูตลาดนะคะช่วงนี้ ก็เนี่ยร้านนี้ขายขนมจีนดี ขนมจีนน้ำยาปูบ้านบึง ก็ เดี๋ยวจะพาเดินดู รอบๆก่อนนี่ร้านขนมจีนน้ำยาปู บ้านบึง นี่นะคะ อันนี้ชุดเท่าไหร่อ่ะพี่
น้ำยาปูร้อยยี่ครับ
น้ำยาปูตอนนี้ร้อยยี่ค่ะถ้าถ้าธรรมดาคะพี่
ธรรมดาก็ร้อยเดียว
ร้อยเดียวอ๋อถ้าธรรมดาร้อยหนึ่งนะคุณ
ถ้ากลับบ้านชุดเล็กก็ห้าสิบบาท
คุณผู้ชม อ๋อถ้าชุดเล็กอย่างเนี้ยห้าสิบบาท
ครับ
อ๋อนี่ค่ะ คนคนซื้อกิน นี่ อันนี้ขนมจีนประมาณเท่าไหร่พี่
ขนมจีนร่วมกิโลอ่ะ
อันนี้อันนี้กบเกือบกิโลเหรอคะอ๋อได้เยอะนะคุณผู้ชมนี่น้ำยาก็ได้เยอะ ก็กินสองสามคนอิ่มนะคะแล้วถ้าเราเอาอย่างนี้เราก็ไปเอาผักต่างหากเหรอคะพี่
ใช้ผักครับ
อ๋อ นี่ก็เราเอาอย่างนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็ ไปเอาผักต่างหาก
ผักบุฟเฟ่ครับ
ในผักบุฟเฟ่หยิบได้ตามสบาย อันนี้ก็คือน้ำยาปูเหรอคะพี่ อันนี้น้ำยาปู อันนี้คะพี่
อันนี้น้ำยากะทิครับ
กะทิแล้วก็แกง
เขียวหวานลูกชิ้นปลากาย
แกงเขียวหวานปลากาย
แล้วก็แกงป่าขาไก่ครับ
แกงป่าขาไก่
ก็มีน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
ก็มีน้ำพริกครับ
น้ำพริกแล้วก็แกงไตปลา อ๋อคุณผู้ชมมีครบทุกอย่างเลยนะคะ ชุดอ่าถ้าไม่ใช่น้ำยาปูเนี่ยจะชุดละร้อยหมดทุกอย่างเนาะ มีมีน้ำยาปูคือร้อยยี่สิบน้ำยาปูนะข้นน่ากินมาก พี่คะตักตักตักโชว์นิดนึง อืมนี่ค่ะคุณผู้ชมข้นน่ากินมากเลยชุดละร้อยยี่สิบบาทแล้วถ้าเขาเอาไข่ต้มเนี่ยพี่
บาทครับผม
อ๋อไข่ใบไข่ใบละสิบ นะคะนี่ ถ้าเราซื้อน้ำยาเขานะ เขาก็มาเอาผักได้ผักเขาก็มีเยอะมากนะคะ กินขนมจีนต้องกินผักเยอะๆถ้ามีถั่ว ใบบัวบกอันนี้กระเจียวก็มี โหระพา ถั่วพู ถั่วงอก ถั่วงอกลวก ผักกระแยงก็มี ผู้ชมเคยกินไหม ผักกระแยง แล้วก็กระหล่ำม่วง นี่ นี่กระแยงนะ กระหล่ำม่วงชีลาว เขือเทศราชินี แล้วก็ไอเนี้ย มะระ แมงลัก อันนี้หัวปี กินขนมจีนหัวปีอร่อย มีสายบัวโอ้ยผักเยอะมากเลยคุณผู้ชม แตงกวา นะคะ กะหล่ำ ถั่วงอก ส่วนนี้คือโซนเครื่องปรุงเขา นะคะใครอยากใส่อะไรก็ใส่พริกป่นน้ำตาลกระเทียมเจียว นะคะ เนี่ยคนซื้อ คนซื้อไม่หยุด ชุดละร้อยยี่สิบน้ำยาปู ธรรมดาร้อยหนึ่ง เขาทำเป็นชุดเป็นชุดไว้นะคะ ใครมาถึงอยากได้ก็หิ้วเอาเลย สะดวกสบายหิ้วเอาน้ำขนมจีนแล้วก็ไปเอาผัก นี่ขนมจีนเขาก็ชุดหนึ่งก็ เกือบโล ชุดเล็กชุดใหญ่มีชุดเล็กห้าสิบ ค่ะ ขายได้เรื่อยๆคนละชุดสองชุดมาถึงก็มาหยิบเอา หยิบขนมจีน ก็หนวกหูกระทึกหน่อยนะเพราะเป็นตลาดเสียงสารพัดนะคะคุณผู้ชม ยาปูบ้านบึง มาสี่จ่ายสามผักเป็นบุฟเฟ่ นี่ค่ะ คนซื้อเรื่อยๆ ผักเขาน่ากินมากน้ำยาเขาก็น่ากิน เดี๋ยวป้าเดินถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาซื้อกลับบ้าน มาซื้อตอนนี้ก็พลุงพลัง เป็นจานก็มี เขาราดให้ แล้วเราก็ไปเอา ผัก อ๋อราดเป็นจานสี่สิบคุณผู้ชม ขนมจีนน้ำยาปูบ้านบึงนี่อยู่ที่ ตลาด อมตะ นินจาอมตะนครนะคะ อยู่โดมที่ติดกับที่ทำการตลาดสำนักงานตลาดนะคะ เดินเข้ามาซอยแรก จะเป็นขายอาหารเนี่ยค่ะ คนซื้อกินซื้อกลับบ้าน ก็เป็นไอเดียทำค้าทำขายคุณผู้ชม เห็นไหมซื้อจานหนึ่ง สี่สิบบาท แล้วก็กินผัก ให้อิ่มเลย กินผัก นะ แต่ป้าว่าป้าจะซื้อกลับ ก็เนี่ยนะคะพาดูบรรยากาศก่อน นี่ค่ะ มีคนมาซื้ออีกแล้ว ร้อยยี่ร้อยยี่สิบคุณผู้ชม สะดวกสบาย คนกินก็สบายซื้อแล้วก็ไปเอาผัก จะถ้วยด้วยเขามีถ้วยโฟมให้ น้ำยาเขาน่ากินทุกอย่าง ซื้อเป็นชุดแล้วก็มีถ้วยโฟมแล้วก็ไปนั่งกินตรงโน้นก็ได้มีที่ให้นั่งกิน ตลาดเขาจัดลานไว้ให้นั่งนะคะของกินเยอะคุณผู้ชม แต่เขาก็ขายได้เรื่อยๆเนี่ย นะ ขายได้เรื่อยๆ คนละชุดสองชุด เป็นจานก็มีเป็นชุดก็มี ผักเครื่องปรุงเขาเพียบ น่ากินมาก เส้นเขาเหมือนดูเลยที่น้องผู้หญิงคนทำอ่ะ มันจะเหนียวนุ่มเลยอะนะ อ่ะเด้งเด้งเลยอ่ะ มาดูเขาขาย
ประกาศค่ะ ไก่เหลืองบางแสนนะคะ ไก่เหลืองบางแสนเชิญที่สำนักงานค่ะ ประกาศค่ะไก่
เอาไหม
ก็สำหรับคลิปน้ำยาขนมจีนนี่นะคะ ร้านน้ำยาขนมจีนน้ำยาปูบ้านบึงนี่ก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชม หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้ไอเดียค้าขายทำมาหากิน นะคะ คงจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อย ฝากกดติดตามช่องคุณป้าด้วยนะคะ พบกันใหม่สวัสดีค่ะ